นะคะ กล่องพัสดุขายถูกก็ว่าอย่างหูเนาะแกะกล่องแต่กล่องมันพังมาแล้วนะทุกคน มันพังมาแล้วเด้อกล่อง แกะก่อนเนาะ มาดูข้างในมีอะไร เป็นอะไร ข้าวเกรียบกุ้ง น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่2 ถุง นี่จะเป็นขนมขาไก่ ขาไก่ขาไก่ กล่องนี้คืออะไรนะคะแกะก่อนเด้อ แกะออกมาแล้วก็เป็นดาวนี่คือกัน ดาวนี่ดาวนี่สีชมพู แกะกล่องออกมาแล้วนะคะข้างในก็เป็นดาวนี่โอเค ได้ตามเป้านะคะ อันนี้จะเป็นเก็บกรุ้งนะคะ ข้าวเก็บกรุ้งนะคะอันนี้จะเป็นขาไก่ เนาะ นี่จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่สีฟ้าแล้วนี่สีชมพูนะคะโอเคค่ะได้ตามเป้าเนาะ แกะได้ตามเป้านะคะโอเคค่ะ